โอเคมาวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft แล้วก็วันนี้ก็จะมาสอนทำ farm ตกปลาอัตโนมัติกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็ เตรียมตามคลิปเลยแล้วกัน ก็มีรถราง แล้วก็ รถราง กับ hopper หีบ trapdoor ป้าย หีบมี3ปุ่ม2ลาวา แล้วก็น้ำที่มีปลาอยู่แต่ผมเตรียมมาแค่นี้อุปกรณ์ไม่พอ ก็เดี๋ยวเตรียมพื้นที่ก่อน มา ขอเวลาขุดสักครู่นะ ไม่ได้เตรียมไว้ ก็แมปนี้เป็นแมป ทำ achievement ของผมมาแหละ นะ โอเค เดี๋ยวเตรียมแค่นี้ก่อน แล้วก็เอา trapdoor วางไว้ วางผิด โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ฮึบ3ช่องทางแบบนี้ เดี๋ยววางน้ำไว้ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นวางหีบไว้ตรงกลาง อย่างนี้ แล้วก็เอาป้ายวางไว้ล้อมรอบ แบบนี้ 1 ย่อด้วยนะ 2 3 ครบพอดีเป๊ะ แล้วเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ ผ่านมาทางนี้ เสร็จแล้วก็ขุดลงไป ตรงนี้ ขุดไปประมาณ 4มั้ง เดี๋ยวนับก่อน อันนี้ต้องโล่ง ปล่อยโล่งไว้หนึ่ง ตกปลาไปตรงนี้ ตรงนี้โล่ง ตรงนี้เป็นลาวา ตรงนี้เป็นหีบ ตรงนี้น่าจะเป็นรถราง เดี๋ยวทางขึ้นก่อน โอเค ตรงนี้เป็นรถราง แล้ว อะไรต่อนะ อันนี้ปุ่ม ตรงนี้วางปุ่ม โอ้ ตรงนี้ รถรางแล้วก็ hopper ใช่แหละ ถูกแล้วแหละ โอเค เดี๋ยว วางตรงนี้ อึ๊บโอเค เอา achievement ขึ้นเฉย แล้วก็วางหีบ2อันแบบนี้ เดี๋ยวผมไปวางรถรางแบบ วางรางแล้วก็รถราง with hopper เนี่ย วางรางแบบนี้ ไม่ใช่ มันต้องวางตรงนี้ ให้ห่างไปจากนี้ แล้วเราก็ไปเดินผลักมันให้มันร่วงโอเค เสร็จแล้ว ก็ดันๆหน่อยระวางปุ่ม มันก็จะได้ วางลาวา อย่างนี้ ใช่แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวไปหาปลากระน้ำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเค จับปลา How to จับปลาใน Minecraft กดค้าง ตรงปลา จอนี้กดค้างเดี๋ยวมันก็ได้แหละนั่นแหละ โอเค วางปลาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปเอาน้ำอีกอันนึงก่อน กินน้ำหน่อย ฮึบ ไปละ ใส่ย่อก็วางตรงหีบแบบนี้ เซต ทีนี้ก็ เบ็ดตกปลาไหมครับนี่หว่า แป๊บนึงนะ กิ่งไม้กิ่งไม้ stick stick นี่ไง โอเคแล้วก็คาไปตกปลามาแบบนี้ จะเอาอะไรวะลืม ช่างมัน แล้วก็เดี๋ยวทำที่ตก เราจะตก ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง เคลียร์พื้นที่แป๊บนึง โอเค ตรงนี้ใช่ตรงนี้ แล้วก็เว้นตรง เอ๊ะ ตรงนี้โอเค เสร็จแล้วก็ตกปลา แล้วก็รอแป๊บเดียวนี่ได้แล้ว ผมตก2รอบ อันนี้รอบ2อันนี้รอบที่3ตก3รอบหมายความว่าผมต้องได้ปลา3ตัว วับ นี่ไง3ตัวเป๊ะๆแล้วหลังจากนี้จะ farm อีกสักพักหนึ่ง โอเค ตกมานานแล้ว ฮึบ ประมาณนี้ เฮ้ยธนู enchant ของ rare ซะด้วย ก็ คลิปนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดู ก็หวังว่าจะทำเป็นกันนั่นแหละ ถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวสอนในโหมดครีเอทีฟแล้วก็ ผมโคตรตะลึงเลยมีคนดูคลิปผม 86 คน แต่ว่าผู้ติดตาม 0 ว้าว YouTube บั๊กปะเนี่ย เหลือจะเชื่อ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไลค์คลิปนี้ด้วยยิ่งดี สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า